ดูดวงชาวราศีมังกร นะครับผมดวงชะตานะครับผมไม่ใช่เวลาล้อเล่นนะครับผมในโชคชะตานะครับผมดวงชะตานี้ต้องเอาจริงเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมากดวงชะตานั้นตกตำแหน่งอะไร พระราชาถือดาบเพราะฉะนั้นตั้งมั่นอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังนะครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยลีพินาศนะจ๊ะ นะครับผมศัตรูหมู่มารพังพินาศนะครับท่านใดยังไม่มีทักไลน์มาซันนี่4289นะครับองค์ละ250 บาทส่งฟรีนะครับ ครับผมพระเก่าพิธีใหญ่ ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นอย่าล้อเล่นนะครับไม่ใช่เรื่องเวลาล้อเล่น ครับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นต้องจริงจังนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักจริงจังนิดหนึ่ง ครับแน่นอนครับการล้อเล่นมันก็สุขสบายดีใช้ชีวิตไปวันๆสนุกสนานไปเรื่อยๆแต่ว่าบางเรื่องต้องจริงจังไม่ใช่เรื่องล้อเล่นในดวงชะตานี้เพราะดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเทพเทวดาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา แล้วผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะท่านจะได้ตกตำแหน่ง2ถ้วยทองได้เจอคนที่ใช่เจอ partner ที่ดีเจอคนที่รู้ใจ นำพาซึ่งความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินความรักสิ่งดีๆจะส่งมอบให้แก่ท่าน ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งนะหายพิเชษผู้มีบุญกุศลวาสนา ผู้ที่ยิ่งใหญ่นะผมเลิศหรูเอาจริงเอาจัง นะผมเพราะฉะนั้นทำยังไงครับต้องจริงจังไงครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นชีวิตนี้ นะผมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จการตัดสินใจในการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชีวิตนี้อย่าล้อเล่นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะผมต้องตัดสินใจนะผมนั่นแย่แล้วต้องตัดสินใจต้องทำอะไรจริงจังนะผมแต่อย่าตึงเครียดแล้วกันนะผมใช้ชีวิตให้สุขสบายแต่เรื่องบางเรื่องต้องจริงจัง นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมองข้ามไปให้หมดไม่เอานะครับสู้ไม่ได้แก้ไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจมัน นะครับมองในสิ่งอนาคตที่ท่านจะต้องทำสามไม้เท้าให้วางแบบแผนมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลครับโยกย้ายถิ่นฐานไปต่างแดนต่างถิ่นไปต่างประเทศเลย ครับผมมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าครับผมตรงนี้ต้องจริงจังนิดนึงครับจะไปก็ไปเลยอย่ารอช้า ครับผมคิดไตร่ตรองให้รอบคอบแล้วมั่นใจแล้วก็ลุยเลย The Fool มันเกิดขึ้นในโชคชะตาการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษ ดวงชะตานี้ยังปุ้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแปดไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาจะถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดการหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงปกปิดนะยิ่งปกปิดยิ่งดีดวงนี้ให้ปกปิด นะผมปกปิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี สังเกตได้ดีครับผมเปิดเผยครับผมฉันเป็นอย่างนู้นฉันทำอย่างนี้ฉันไม่รวยดวงนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าปกปิดไม่บอกใครทั้งสิ้นแอบกินแอบใช้แอบร่ำรวยนี่แหละดวงชะตาของคุณ ไม่ต้องไปโชว์ครับ BMW Ferrari Lamborghini ไม่ต้องไปโชว์ ครับผมของจริงไม่โชว์ทำเลย ครับผมนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเม็ดนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพดวงชะตานี้เป็นคน กว้างขวาง ทำยิ่งใหญ่ยิ่งไกลแต่ปัญหาต่างๆเข้ามาเยอะเบื่อไหมเบื่อนะตกตำแหน่งสี่ถ้วย เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆฉันไม่เอาฉันไม่ยุ่งเกี่ยวฉันไม่ได้สนใจครับผมเป็นยังไงก็ช่างฉันอยู่คนเดียวก็ได้ ครับผมดวงแบบนี้เกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ ดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งต้องเลือกให้หนทาง แห่งความสุขท่านจะมีความสุขแบบไหนท่านก็ทำแบบนั้น ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289นะครับผมทักไลน์มานะครับผมการงานการเงินความรักนะครับผม หมอซันจะส่งคลิปแบบนี้ให้นะครับคลิปเห็นหน้าหมอซันเนี่ย4 นาที400 บาท นะครับผม4 นาที400 บาท8 นาที800 บาท8 นาทีมีอะไรเพิ่มก็มีก็จะดูเรื่องนะครับผมก็ดูเรื่องนะครับแต่ละเดือนนะครับกรกฎาสิงหากันยาตุลาธันวา ครับพฤศจิกาครับผมเพราะฉะนั้นก็จะมีเสริมตรงนั้นก็มีนะครับผมทักไลน์มาซันนี่4289นะครับขอให้ได้จำชื่อครับสวัสดี